เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแชร์ที่มาที่ไปของสูตร if and ทุกคนผมลุยให้ทุกคนเห็นกันแบบจะๆไปเลยครับ สมมุติผมหยิบข้อมูลมาสัก1คอลัมน์ตัวเลขเดือน ต้องการกรองตัวเลขที่อยู่ในช่วง 1 ถึง 3 แสดงว่าผมจิ้มเข้าไปช่องใดช่องหนึ่ง ไปที่ Data Filter และผมจิ้มเข้าไปที่หัวตารางตัวกรอง จริงๆ ผมจิ้มจากตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนตั้งข้อสังเกตที่ Number Filter ทุกคนเห็นคำว่า between ไหมครับ ก็คือช่วงหรือว่าระหว่างจิ้มเข้าไป อยากดูอะไรนะครับ1ถึง3เริ่มต้นใส่เข้าไปโลด ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องอ่านเยอะ between คู่กับ and อยู่แล้วตอบโอเค ได้ผลลัพธ์มาเยือนทุกคนครับถูกต้องครับผม ต่อไป ผมขอไปดูจอดที่ 2 ครับทุกคนครับ โจทย์ก็คือ ผมต้องการกรองตัวเลขเดือน 2 ช่วงดังนี้นะครับ1ถึง3กับ7ถึง9ทุกคนคิดว่าทำได้ไหมครับฟิลเตอร์ลองเลยดีกว่านะ ผมเลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วไปที่ไหนครับ Data Filter ผมจิ้มเข้าไปที่ตัวกรอง ทุกคนสังเกตต่อครับ Number Filter มันมี between ทุกคน แต่มันได้กี่ช่วงทุกคนลองสังเกตดูไหมครับ มันได้แค่ช่วงเดียวก็คืออะไรครับ 1 ถึงเท่าไหร่ครับ1ถึง3แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากได้7ถึง9ด้วยล่ะทุกคน มีปุ่ม add ไหมแถวนี้ไม่มีสรุปว่าฟิลเตอร์มีข้อจำกัดตรงที่อะไรครับ เราสามารถกรองตัวเลขที่เป็นช่วงได้ครั้งละ 1 ช่วงเท่านั้น ถ้าอยากได้พร้อมกันมากกว่า 1 ช่วง ต้องไปใช้อย่างอื่นแล้วครับทุกคน แต่ผมมีแต่ทุกคนครับ ลองตั้งข้อสังเกตต่อครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อจำกัด แต่เขาจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างให้เราตั้งข้อสังเกต ทุกคนอ่านดูครับ is greater than or equal to ก็คืออะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม แล้วก็อะไรครับ is less than or equal to คืออะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ between คู่กับ and และคือช่วงก็คือมากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ นั่นคือประเด็นที่ผมต้องการชี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมี cancel นี่คือเหตุผลว่าทำไมคอลัมน์ต้องเยอะ เพราะเขาอยากให้เราขยับขยาย ตอนนี้เราต้องการขยับขยายอะไรครับทุกคนครับ between และก็อะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ผมสมมุตินะครับ นี่คือตุ๊กตา and ด้วยอะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ 3 นี่คือภาพของชีวิตเมื่อกี้ที่เราต้องการใช่ไหม ผมก็พิมพ์เท่ากับใช่ไหมครับ แล้วก็survey ดูคำว่า between and ทุกคนคิดว่ามีไหมครับ ไม่มีครับ แต่เขาเตรียม and ไว้แล้ว and นอกเหนือจากแปลว่าและ ยังช่วยในเรื่องการเช็คข้อมูลที่เป็นช่วง between and ได้ด้วยทุกคนครับ นี่คือเคล็ดลับ ตกลงผมเขียน and ครั้งแรก ผมเขียนแบบนี้ทุกคนครับ ผมก็เคยผิดพลาดมาเยอะมากทุกคน ลองผิดลองถูกมาเยอะมากก็มันสงสัยไงทุกคน วิธีการทำให้สิ้นสงสัยทุกคนครับ ฟังดูดีๆนะครับ เราต้องลงมือทำให้มันสิ้นสงสัยทุกคน Enter โดนโวยวายก็เลยต้องเรียนรู้และปรับตัว ทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนอย่าลืมนะ ลองผิดลองถูกก็ช่วยให้เราเข้าใจได้ครับทุกคนครับ Logical 1 ต้องจำไหมครับเนี่ย ไม่มีประเด็นในการจำเท่าไหร่ทุกคน ทุกคนตั้งข้อสังเกตครับ Logical 1 นึกถึงอะไรครับ x เท่ากับ y ไว้นะครับ อย่าลืมนี่ เงื่อนไขคืออะไรก็ได้ตอนนี้คืออะไรครับ ช่อง A2 มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ใช่ไหม เอาละใส่คอมมาต่อต่อไปครับ ช่อง A2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ใช่ไหม เคล็ดลับ เราเช็คเงื่อนไขครั้งละ 1 ช่วงทุกคนครับ ปิดวงเล็บเลย ช่วงที่ 1 ได้เดี๋ยวช่วงที่ 2 ก็ตามมาแหละทุกคน Enter ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ เพราะตรงนั้นเป็นเลข 7 ผมเปลี่ยนตรงนั้นเป็นเลข 2 Enter ใช่แล้ว True ตกลงแล้วข้อจำกัดของ and คืออะไรครับ มันได้ผลลัพธ์ออกมาแค่ 2 อย่างก็คืออะไรครับ true กับ false และถ้าผมอยากได้เป็น dtac กับ AIS ล่ะ ว่ากันไปทุกคน แสดงว่าผมก็ต้องไปที่ไหนต่อครับ เคล็ดลับคือถ้าใครเป็นมือใหม่ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ อย่าเพิ่งรีบเขียนสูตรทุกคน มือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เราตั้งเงื่อนไขกันก่อนทุกคนครับ เงื่อนไขก็คือตั้งอย่างไร เราก็ดูสิ อย่างเช่นโจทย์ตอนนี้ผมตั้งโจทย์ให้อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขอยู่ในช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 อยากได้เป็นไตรมาส 1 โอเคไหม quarter 1อะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าตัวเลขเดือนอยู่ในช่วง 4 ถึง 6 ก็คือไตรมาส 2 แล้วก็ถ้าตัวเลขเดือนอยู่ในช่วงอะไรต่อครับ นั่นคือเงื่อนไขผมตั้งสดๆ ตรงนี้ให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ถ้าตัวเลขเดือนอยู่ในช่วงไหนครับ ช่วงอะไรครับ1ถึง3ผมขอพิมพ์สั้นๆนะครับ ทุกคนครับ เราต้องการให้ผลลัพธ์โชว์อะไรมาครับทุกคนครับ โชว์ไตรมาส1ผมขอย่อว่า Q1 แล้วกันนะ ทุกคนดูความจริงบนหน้าจอผมณตอนนี้ครับ ทุกคนเห็นไหมไม่สำคัญว่าเราจะทำอะไร แต่สำคัญว่าเราเริ่มต้นอย่างไร ตอนนี้เราเริ่มต้นต้องการเช็คเป็นช่วง1ถึง3ใช่ไหม ถ้าใช่ก็คือ Q1 ทุกคนคิดว่าเราไปตั้งเงื่อนไขข้อที่ 2 ต่อได้ไหม ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูดีๆ มันก็คือเป็นการลอกการบ้านและทุกคนผมลูดลงมา และผมก็ไปปรับเงื่อนไขตรงนี้เป็นอะไรครับ4ถึง6ทุกคนครับ โอ้โหครับ แล้วที่เหลือผมส่งทุกคนถึงหน้าปากซอย ทุกคนไปเขียนเงื่อนไขที่ 3 4 อะไรได้หมดแล้วตอนนี้ทุกคนครับ ผมลุยเลยดีกว่า ทุกคนครับ ลองมาพิจารณาไปพร้อมๆกัน ทุกคนลองสังเกตไหมครับ เจอคำว่าถ้าไหมนี่ เจอคำว่าช่วงไหมผมบอกเคล็ดลับให้นะ ถ้าก็คือ if ช่วงก็คือ and ทุกคนจำแค่นี้ แล้วที่เหลือเรามาใส่ไปพร้อมกันทุกคนครับ มันก็เลยเป็นที่มาของเหตุผลว่าทำไม if ต้องซ้อนกับ and ทุกคนครับทำไม if ต้องบวก and เพราะว่า and มันให้ผลลัพธ์มาแค่ true กับ false ไง ส่วน if นั่นคืออะไรครับ จัดการแปลง true ไปเป็นอย่างอื่น เช่น แปลงจากคำว่า true เป็นคำว่า q1 แปลงจากคำว่า true ไปเป็นคำว่า q2 ไปเรื่อยๆ นั่นคือประเด็นทุกคน แล้วผมก็เขียนโลดเลยครับ if วงเล็บเปิด and วงเล็บเปิด ทุกคนก็จำนิดเดียว แล้วที่เหลือก็เขียนเงื่อนไขแรกให้ได้ก่อนทุกคนครับ แล้วใส่คอมมาใช่ไหมครับ ตรงนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ใช่ไหม เราเช็คครั้งละ 1 ช่วง 1 ชุดอย่าลืมนะครับทุกคน เอาละพอเราได้เงื่อนไขที่ 1 เสร็จปั๊บ ปิดวงเล็บ and ด้วยซีเรียสนะตรงนี้นะ ทุกคนสังเกตดูตรงนี้ครับ ผมขอไฮไลท์ตรงนี้ซีเรียสนะ ต้องมองเป็นชุด ชุดก็คือมีวงเล็บเปิดปิดไอ้ทุกคนนี่ หลังจากนั้นใส่คอมมา value if true เห็นไหม เราอยากเปลี่ยนจากคำว่า true ไปเป็นคำว่าอะไรนะครับ Q1 ทุกคนก็ยัดเข้าไปเหมือนผม แล้วเราอยากได้เงื่อนไขที่ 2 อีกใช่ไหม เราก็ใส่คอมมา การขึ้นบรรทัดใหม่เงื่อนไขที่ 2 ทุกคนครับ เราสามารถเขียนสูตรโดยใช้เทคนิคนี้ได้ทุกคนครับ alternate enter ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วทุกคนก็เขียน if บรรทัดที่ 2 ถ้าอีกแล้วช่วงอีกแล้ว เปิดวงเล็บ เงื่อนไขช่องแรกเท่านั้นก็พอ ช่องที่เหลือเดี๋ยวเขารูดลงไปทุกคนเห็นไหม มากกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ 4 ต่อไปครับอะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ 6 ทุกคน แล้วผมอยากได้ผลลัพธ์เป็น Q เท่าไหร่ครับ Q2 ถ้าทุกคนลองพิจารณาดูดีๆ ตอนนี้ เราสามารถ Copy if ได้ครับ จนถึงคอมมาแล้ว Ctrl C แล้วคลิกไปที่หลังคอมมาตัวสุดท้าย ขึ้นบรรทัดใหม่ในช่องเดิม ทุกคนก็ต้องจำแล้วไงครับทุกคน Alternate Enter จึ๊กเข้าไป แล้ว Ctrl V Alternate Enter ทุกคนต้องมองเป็นเรื่องสนุกอย่างนี้ครับ Copy วางสนุกไหมทุกคน ลอกการบ้านเพื่อนนะครับทุกคน ต่อไป ผมก็มาปรับเงื่อนไขเป็นเลข 7นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันก็คืออะไรครับ มากกว่าเท่ากับ 10 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 12 แล้วเราก็มาปรับคำตอบว่า Q4 Q3 เราอยากปรับ quarter เป็นแบบไหนปีปฏิทินหรือปีงบประมาณทุกคนก็ปรับเอาเองแล้วกัน หน้าที่ของผมก็คือส่งให้ทุกคนเห็นความจริงว่าลอกเลียนแบบได้เลยทุกคนเห็นไหม ส่วนวงเล็บปิดช่างมันก่อนดูได้ไหมครับทุกคนลองดูซิ1 2 3ครับทุกคน Enter โอ้โห ทุกคนครับตอบ yes ได้เลย เรียบร้อยครับทุกคนครับ และผมเลือก 2 ช่องนี้ B2 ถึง C2 แล้ว double click ลงไปทุกคน คอลัมน์ B ไม่ใช้ก็ได้ เราใช้คอลัมน์ C เป็นหลักก็ได้ แสดงว่าคอลัมน์ B ก็ delete ได้ ไม่ต้องกังวลทุกคนแล้วเปิดสูตรขึ้นมา แล้วเช็คดูว่าเงื่อนไขที่เราเขียนไว้ขวามือตรงนี้ โอเคไหม นี่คือเคล็ดลับการเขียนสูตร if and ครับทุกคนครับ เรียนรู้เลียนแบบปรับใช้ได้เลยทุกคน นี่ ผมส่งทุกคนถึงหน้าปากซอยเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือทุกคนเรียนรู้จากการลงมือทำพลิกไปพลิกมาตามความเข้าใจตัวเอง แล้วสร้างความเข้าใจเป็นของเราเองให้ได้ครับทุกคนครับ เอาละก่อนจบคลิปผมขอแนะนำสำหรับคนที่สนใจ สำหรับคนที่สนใจที่ต้องการ เรียนรู้เรื่อง IF แบบเจาะลึกพลิกไปพลิกมาได้หลายตลบ ผมก็มีคอร์สนี้อยู่บน Skill Lane ทุกคนครับ 5 ชั่วโมง มีแบบทดสอบให้ด้วยทุกคนครับ แล้วทุกคนสามารถใช้งาน IF ได้อย่างทะลุปรุโปร่งกันไปเลยทุกคนครับ ตามนั้นเลยครับ ความรู้ในคอร์สนี้มาจากการลงมือทำทุกคนครับ จะดีกว่าไหมทุกคนเรียนรู้จากประสบการณ์ผมแล้วย่อเวลาลงมา และจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ ขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขกับการเรียนรู้มากๆครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม